อะไรครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่DayZ นะฮะ Arma 2 Mod นะฮะ เป็นเกมที่ เก่านะฮะ แต่ขลังจริงๆนะครับกับความยากของมันใน patch ของมันในตอนนี้นะฮะ เบอร์คือผมเล่นมาหลายวันแล้วนะ <laughs> ฆ่า zombies ไม่ได้สักตัวเลยครับ ใช้อาวุธยังไงวะ ใครรู้ก็ บอกผมหน่อยก็ดีนะ ผมเดินมาตามภูเขาลำเนา ตามหาหมู่บ้านที่ให้ของผมได้นะฮะ บางคนถามว่าเฮ้ยมันมี stand alone แล้วทำไมไม่ไปเล่น ก็คำถามอย่างนี้ก็ตอบอย่างเดียวครับว่าไม่มีตังค์ครับ ก็ มันแพงอะครับตั้ง30 ดอลนะฮะ แบบผมนี่คือเรื่องใหญ่มากเลยนะ ไม่ใช่เรื่องแบบมันเป็นปัญหาระดับชาตินะของผมอะ โอเคครับเราเลิกพูดเรื่องตังค์ดีกว่านะ <laughs> พูดแล้วมันเจ็บใจนะฮะ จะมี zombies สักตัววะ ตอนนี้เราอยู่บนเขานะ อ๋อหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน แสง อาทิตย์ยามเช้าหรือเย็นวะ กำลังส่องเราอยู่นะฮะ ฟืบลงมาเจออะไรไหม SK จะเจออะไรไหมเนี่ย นี่อยู่กลางป่ากลางเขาจริงนะครับเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ หมูอุดอุด หมูน้องรัก หมู ขว้างเอา ขว้างใส่หมู หมูอยากกินหมูอะ หิว หิว กินได้ไหม กินกิน เฮ้ยโหไม่มีอุปกรณ์อะไรฆ่าหมูเลยเหรอวะ ไม่สมจริงอ่ะ เอาเฮ้ยขว้างแล้วขว้างแล้ว ไอ้นี่ก็เดินชิวแล้วกัน โอ้ยไปแล้วครับไม่สนใจแล้วเสียเวลาครับ ขโมยวิ่งเร็ว โคตรเร็วครับเร็วมาก จะเจออะไรวะเนี่ย โอ้ย zombies ไม่กลัวครับกลัวไม่เจออะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไร อ้าวมันคืออะไรครับ เอาแล้วครับเราเจอจุดหมายปลายทางของเราสำหรับคลิปนี้แล้วฮะ อ้าวเมื่อกี้อาทิตย์จะส่องกูอยู่เลยอะไรวะ วิ่งครับ อย่าบอกนะ ว่า เอาเชี่ยมึงเห็นกูได้ไงเนี่ย โอ้โหล้มล้มล้ม ล้มเราล้มทั้งยืน เห็นกูได้ไงเห็นกูได้ไงเห็นกูได้ไงโอ้โห เดินชิว วิ่ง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  ต้องลงน้ำอย่า มันตามมาปะวะ โอ้โหฟ้าก็เริ่มมืดมัวนะครับ รักน้ำรักป้ารักตัวเอง และสุดท้าย มึงก็ตามมาตบกูโอ้โหตามมาตบโอ้โห อะไรเนี่ย ตามมาตบ มึงตามมาตบกูโอ้โหบั๊กติดบั๊กว่ายไม่ได้หรืออะไร มันว่ายน้ำได้ครับท่านผู้ชมโอ้โห มึงอุ้ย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  อุ้ยตายตายงั้นนี่กูตายตาย มึงก็ว่าย slow motion เหลือเกินเนี่ยเฮ้ยมึงไม่เคยเล่นน้ำเหรอโอ้โหทีก็โอ้โอ้เลือดไหลแล้วเลือดพุ่งแล้วพุ่งแล้ว เอามึงอย่าว่ายชิว อย่าชิวโอ้โหหน้าขาวแล้วครับ หน้าขาวแล้ว ช่วยด้วย เลือดพุ่งแล้วครับ เลือดพุ่งไม่ใช่ปัญหาครับขอให้หนีแม่ให้ได้ก่อน หมอบครับ โอ้โหมึงยังตามกูมาเจออีก โอ้หลับโอ้ง่วง โอ้โหหยดสุดท้ายครับนี่หยดสุดท้ายจริงๆวิ่ง โอ้โหเลือดก็พุ่งโอ้ย จะรอดไหม จะรอดไหม กูจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยเริ่มเห็นอะไรเป็นสีขาวดำโอ้ นี่มันคืออะไรกันบ้านเจอบ้าน บ้าน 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 โอ้เจอบ้านบ้านบ้านบัณฑิตบัณฑิต พัน พันอ๋อ พันนานแล้ววะ โอเคครับตอนนี้เลือดหยุดไหลแล้วครับ ปัญหาคืออันนี้ โอ้ มีอะไรให้กูเก็บเนี่ย โหย ของเก็บเยอะมาก มาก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  มีไหมมีอะไร มันคืออะไรลูกศรเอามา ทำปะโอ้โหตามมาอีกตามอีก ตามมาอีกอย่าเพิ่งอย่ายืนสโลว์โอ้โห โอ้โห หน้าขาวอีกแล้วโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรกันวะเนี่ย อะไร อ๋อมันตามมาปะ เออ เรียบร้อยครับเป็นลม เป็นลมหรืออะไร เป็นลมเหรอ เออ เอออ้าวคืออะไรครับอ้าว โอ้โหแม็ก เอาแม็กให้กูทำไมครับ โอ้มองอะไรไม่เห็น กินก่อน กินแม่มาสนใจละ โอ้ย โอ้โห สองตัว สองตัวสองตัว กระโดดลงน้ำกระโดดลงน้ำเฮ้ยโอ้โหเดินตามมาทำไมเรา โดดลงน้ำฟุบฟุบเอ้า โอ้โหโอ้โห อ่ะตบกูเลยอ่ะตบตบ เอื้อเอื้อ เอื้อจะหลับไหมหลับแล้วครับ เนี่ยครับก็ เหตุผลที่ <laughs> ผมเล่นเกมนี้ครับเพราะว่า แม่งเล่นไม่ได้แล้วทีครับ นี่อ่ะก็ฆ่ากูอย่างเดียวเลยครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมตั้งแต่ ยังไม่โดนวิ่งไล่ยัน ล้มลงนอนนะครับก็สวัสดีทุกคนครับ